อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะครับ ก็วันนี้เราจะไปโฮมโปรกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปโฮมโปรเราจะไปตามหาเก้าอี้ gaming กันนะครับ ตอนนี้เราก็มารอรถอยู่หน้าปากซอยแล้ว โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปอยู่ตอนขึ้นรถเลยเนาะ โอเค let's go ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าลมตีแรงมากนะครับ อันนี้ก็จับโทรศัพท์ไว้นะครับ ก็ขอถ่ายแบบนี้แล้วก็ไปถ่ายอีกทีก็คือตอนถึงหน้าโฮมโปรเลยเนาะ คือโอเค let's go ไป ผมขอเงียบแป๊บนึงนะ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the sky.
โอเคครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโฮมโปรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจ็ดโมงอยู่เลยครับ เขายังไม่เปิดกัน เขาจะเปิดอีกทีก็สิบโมงครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวอยู่แถวนี้รอไปก่อน เดี๋ยวตัดอีกทีก็อยู่หน้าโฮมโปรเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็หาไม่เจอนะฮะ เก้าอี้ ลองขึ้นไปชั้นบนนะฮะว่าจะหาเจอไหม โอเค let's go โห ขึ้นครั้งแรก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วครับ เก้าอี้ โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูนะ คือผมขึ้นมาชั้นสาม แต่ว่าบังเอิญมันอยู่ชั้นสองนู่น เห็นไหมทุกคน เห็นไหม นู่นน่ะ โอเค ตอนนี้ก็เจอแล้วนะ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ไป let's go ไป
Forever stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the
คิดนี่แหละ โอเค โห มาได้ มาได้ทุกคน สวยมาก เครื่องคอม เก้าอี้ก็มีครับ ที่ผมตามหา คือผมอยากมาดูเฉยๆ อันนี้ก็ตรงข้ามกับร้านโทรศัพท์เลยนะ บี บีโฟนหรือเปล่า เบเบโฟน โอ้ โคตรสวย โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแป๊บนึง ไป let's go อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะชุดนี้ ครับพี่เขาขออนุญาตดูได้ไหมครับถ่ายคลิปได้ใช่ไหมครับ โอ้โหดูนะครับทุกคน ใครที่จะออกคอมก็สามารถมาร้านนี้ได้เลย สวยมาก อันนี้คือน้ำเปิด สวยมากสเก็ตก็ดี สวยครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตามหาของกันโอเคไว้เจอกัน โอเคทุกคนผมก็ทัวร์ครบละก็จะมีประมาณนี้แหละที่เมื่อกี้ให้ดูนะ อาจจะดูไม่ละเอียดก็ขอโทษด้วยแล้วก็ โอเคผมก็จะเดินออกนะแค่มาตามหาร้านเฉยแล้วก็มาดูมาสอบถามว่ามันเป็นยังไงบ้างเฉยก็วันนี้เราทำได้แล้วตามหา โอเคเก้าอี้ก็มีโอเคคอมก็มีนะฮะจริงๆผมตั้งใจมาหาเก้าอี้อย่างเดียวแต่ว่าอันนี้ก็มี ชุดคอมพร้อมเซตเลยนะคืออันนี้ก็พี่เขาก็บอกว่าเอออันนี้คือตั้งโชว์เฉยๆมันยังไม่ใช่ของเครื่องแรงคือถ้าจะซื้ออ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะประกอบให้ถ้าเราต้องการนะคือสามารถมาได้นะถ้าใครที่คิดว่าจะออกคอม ก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้เลยโอเคตอนนี้ก็โฮมโปรนะครับประเวศ โอเคมาได้นะครับโอเคเดี๋ยวพาทัวร์
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold
โอเคนะตอนนี้เรามาหาเจอละโอเคเราไว้วันหลังจะมาออกเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับโอเคตอนนี้ก็เราต้องกลับบ้านแล้ว โอเคเราไปหาทางลงกัน
Big lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.
โอเคตอนนี้เราก็เดินออกนะฮะเดินออกที่เรามาตามหาความฝันเจอเท่า คือวันนี้ว่างก็เลยจะ อยากมาเที่ยวแล้วก็มาเดินหาของก็คือมาหาเฉยๆโอเคออกเลย let's go กลับบ้านกันโอเคไว้เจอกันนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ โอเค บาย เจอกันใหม่ครับบาย
Yeah, I'm surrendering.